การจะให้ตำรวจออกเนี่ยนะครับนะทำได้ให้ผมออกนี่ก็ทำได้แต่มันต้องชอบด้วยกฎหมาย นะครับถ้าไม่ชอบเราก็ต้องต่อสู้ถูกไหมครับ คืออย่างนี้ ในหลักกฎหมายเนี่ยนะครับนะคดีที่เจ้าที่รัฐเป็นผู้กระทำผิดหมายถึงผมนะครับนะที่เขากล่าวหาผมเนี่ยนะครับนะพลตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยเขามีหน้าที่เป็นแค่รองหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือตามพรบปปชนะครับนะ ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตนะครับพ.ศ. 2561นะมาตรา 48นะ เขาระบุไว้ว่านะครับกรณีคดีที่เจ้าที่รัฐเป็นผู้กระทำผิดให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจหน้าที่แค่รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่งสำนวนไปยังปปช.แต่ไม่ได้ให้มีอำนาจหน้าที่ในการ มา ให้สัมภาษณ์สื่อในลักษณะแสดงความคิดเห็น วินิจฉัยคดีหรือพิพากษาคดีเลยนะซึ่งทำให้ ว่าผมเป็นผู้กระทำผิดทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจว่า ผมเนี่ยเป็นผู้กระทำผิดไปแล้วนะกระทำผิดในเรื่องของ ทุจริตต่อหน้าที่นะเรียกรับผลประโยชน์157149นี้มาตรานะครับนะความผิดฐานฟอกเงินนะเป็น ถูกตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงต่างๆเป็นคนเนรคุณอะไรต่างๆที่เขาพูดนะครับนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะเป็นการ ใส่ความผมต่อบุคคลที่3เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ วันนี้ผมยังได้ยื่นฟ้องเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วในเรื่องนี้นะที่ผ่านมาก็ได้มีคำวินิจฉัยของศาลฎีกาแล้วนะครับว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะ วินิจฉัยคดีนะชี้นำสังคม นะ ศาลฎีกาก็ได้มีคำพิพากษาจำคุกไปแล้ว นะอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
โอเคเข้าใจได้ แต่ในส่วนของการที่มันเหมือนกับว่าท่านกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า
นะ เอาไม่เกิน
กับการที่
บอกว่าจะไม่ฟ้อง
ก่อนหน้านี้จะไม่มีการฟ้อง
คืออย่างนี้
ใครอ่ะ
ในเรื่องนี้ผมฟ้องไว้ก่อนแล้วนะแล้วผมก็ให้สัมภาษณ์กับรายการพี่นายนะครับพูดหลายสื่อว่าถ้าผมกลับไปเนี่ยผมถอนหมดนะถ้าผมกลับไปผมเลิกหมดเพราะว่าแต่วันนี้ผมยังไม่ได้กลับ นะผมก็ต้องมาใช้สิทธิ์ตามปกติ ถูกไหมครับ
มันเหมือนท่านต่อรองคือถ้าไม่ได้กลับก็จะฟ้องแต่ถ้าได้กลับเลิกลามันเหมือน
ไม่ มันไม่ใช่การคืออย่างนี้มันไม่ปาหี่ผมต้องเรียกว่า
ปาหีกันหรือเปล่าอ่ะ
ถ้าใครเป็นผมเนี่ยก็ต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าถ้าผมกลับไปเนี่ยแล้วผมไปนั่งตั้งตามมาขึ้นศาลแบบนี้มันเสียเวลาทำงานนะถ้ากลับไปก็ต้องทำตำรวจให้ดีทำองค์กรให้ดีเอาเวลาไปปราบ ยาเสพติดไปปราบแก๊งมิจฉาชีพเหมือนที่เคยทำนะ
และถ้าท่านจะกลับไปเนี่ยท่านจะกลับไปได้ยังไงในเมื่อตอนนี้มันเรื่องมันยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยท่านมองยังไง
วันนี้นะ คืออย่างนี้คดีก็ว่าไปนะคดีก็อยู่ในชั้นปปชนะทีนี้หลักกฎหมายคือคดีวันนี้ทั้งของผมของผบ.ต่อศักดิ์ก็อยู่ในปปชหมดนะครับวันนี้หลักกฎหมายเนี่ยปปช.เขามีกระบวนการหนึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงนะถ้าตรวจสอบข้อเท็จจริงมีมูลก็ต้องตั้งไต่สวน ถ้าตั้งแต่สวนตรวจสอบสวนแล้วมีมูลอีกก็ต้องแจ้งข้อหา นะ แล้วปปชเนี่ยได้มีหนังสือเวียนแล้วนะตราบใดก็ตามที่ปปชยังไม่ชี้มูลถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ห้ามนำไปใช้ในการแต่งตั้งเลื่อนยศปลดย้ายนะหรือแม้แต่ว่าเรื่องค่าเงินเดือนก็ไปใช้ไม่ได้อันนี้เป็นหลักการคุ้มครองนะแล้วเช่นเดียวกันนะครับในหลักกฎหมายธรรมนูญนะมาตรา60เนี่ยนะก็ยังได้บอกไว้ว่าไม่ใช่ ปี60นะครับ มาตรา29วรรค2นะก็ยังได้บอกไว้เลยว่า ตราบใดก็ตามนะครับนะที่ศาลไม่พิพากษาถึงที่สุดเนี่ยนะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นจะไปบัตรต่อจำเลยหรือผู้ต้องหานะครับเหมือนกับเป็นผู้กระทำผิดไม่ได้
แล้วการที่อาจารย์วิษณุมาระบุว่า ท่านไม่มีความผิด และในการที่จะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาคำสั่งดังกล่าวท่านมองยังไงกับมิตินี้
คืออย่างนี้ เรื่องผมต้องเรียนว่าในเรื่อง ในเรื่องของ คำสั่งนะอันนี้แยกนะแยกไม่เกี่ยวกับคดีที่ฟ้องวันนี้นะ ในเรื่องของคำสั่งผมต้องเรียนนะว่า คือคำสั่งเนี่ยขณะนี้ได้มีคำวินิจฉัยของกฤษฎีกานะครับคือเอางี้ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือ การจะให้ตำรวจออกเนี่ยนะครับนะทำได้ให้ผมออกนี่ก็ทำได้แต่มันต้องชอบด้วยกฎหมาย นะครับถ้าไม่ชอบเราก็ต้องต่อสู้ถูกไหมครับทีนี้ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆว่า มาตรา131ของพรบตำรวจแห่งชาตินะให้อำนาจผบ.ตร.ไว้เนี่ยนี้ต้องดูดีๆนะผบ.ตร.เนี่ยมีอำนาจสั่งให้ตำรวจออกราชการ ได้หมดได้ทั้งประเทศ มีอยู่3ข้อนะ1ต้องหาคดีอาญา นะ2ถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง3ถูกฟ้องคดีอาญาอันนี้ต้องดูแค่นี้นะฮะทีนี้ผมอธิบายลงมานิดนึง ไอ้เรื่องถูกฟ้องคดีอาญาเราไม่พูดนะผมอยู่ใน solution เนี่ย2 solution 1กับ2ทีนี้ ถามว่าสมมุติว่าพี่เป็นตำรวจ พี่ยิงเขาตายในวันที่1นะผบ.ตร.เนี่ย พี่ถูกแจ้งข้อหาแล้วนะผบ.ตร.เซ็นออกเลย นะ อันนี้ถือว่า ชอบนะ แต่ถ้าพี่ยิงเขาตายวันที่1ผบ.ตร.บอกเฮ้ยผมเซ็นให้ออกเลยเดี๋ยวผมก็ถูกฟ้องอะดิ ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงก่อน นะ เมื่อท่านตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะมันก็จะไปเข้ามาตรา120วรรค4ก็คือ อันนี้เป็นพรบตำรวจฉบับใหม่พรบตำรวจฉบับเดิมบอกว่าผบ.ตร.เนี่ย ใครกระทำความผิด1เซ็นออกเลย2ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง แล้วก็มาเซ็นออกได้ แต่พรบตำรวจฉบับใหม่บอกว่าถ้าตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ท่านต้องเดินตามกรรมการ คือเมื่อตั้งกรรมการแล้วจะให้ออกเนี่ย ต้องให้กรรมการสอบสวนชุดพลเอกสราวุธเนี่ยนะมีความเห็น มีข้อเสนอแนะเขียนไว้ในพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ เมื่อตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วเนี่ยผบ.ตร.จะสั่งออกไม่ได้ ต้องให้กรรมการสอบสวนเนี่ยมีข้อเสนอแนะ ว่า คนนี้ เห็นควรอยู่หรือเห็นควรให้ออก นะ แต่วันนี้ แต่นี่ถามว่าอย่างกรณีของผมคืออะไร
ท่าน
ของ
มองว่าผลของท่านสราวุธยังไม่ออก
ไม่ใช่อย่างนี้ กรณีของผมเนี่ยผบ.ตร.เนี่ยนะ นายกรัฐมนตรีส่งตัวผมกลับโดยทำหนังสือแล้วนายกรัฐมนตรีบอกว่า ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะจึงส่งผมกลับ นะอะไรครับ เมื่อผบ.ตร.รักษาการตาย ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงผม จะให้ผมออกเลยไม่ได้ ต้องรอ ผลการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงตามมาตรา 120 วรรค 4 นะเพราะฉะนั้นกรรมการสอบสวนชุดพลเอกสราวุธต้องมีข้อเสนอแนะ นะเช่นพลเอกสราวุธบอกว่า สอบสวนแล้วมีข้อเสนอแนะว่าหากให้อยู่ต่อจะเกิดความเสียหายเห็นควรให้ออก อันนี้แหละผบ.ตร.จึงจะสั่งให้ผมออกได้ แต่ถ้าผบ.ตร.ตายเนี่ยนะรักษาการตายเนี่ย เซ็นให้ผมออก ทันทีเลยนะโดยไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนอะไรอันเนี้ย ผมแพ้เลย อันนี้ถือว่าเป็นการออกคำสั่งโดยชอบนะครับ แต่เมื่อท่านตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วเนี่ย ท่านต้องเดินตามมาตรา 120 วรรค 4 นะเมื่อท่าน มันจะเดินได้ยังไงเพราะว่าอะไรครับ <laughs> ยังไม่สอบเพราะว่าออกคำสั่ง ตั้งกรรมการ 18 มาคำสั่ง 177 ให้ออก 18 กรรมการเขายังไม่ได้ประชุมอะไรเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ กฤษฎีกาก็ถึงวินิจฉัยนะครับว่ามันเป็นคำสั่งไม่ชอบ และสำคัญคืออะไรครับ วันนี้ท่านต้องดูนะครับว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาการตายเนี่ยเสนอโปรดเกล้าเสนอมาที่นายกเพื่อจะให้นายกนำความขึ้นโปรดเกล้าแต่นายกส่งเข้าคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีคำวินิจฉัย แล้ววันนี้นายกเนี่ยวันศุกร์ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีเพิ่งส่ง หนังสือที่ตร.ส่งมาให้โปรดเกล้าส่งกลับไปตร.แล้ว อันนี้อะไรครับ เราจะเห็นนะครับว่าถ้า รักษาการผบ.ตร.ตายทำหนังสือถึงนายก แล้วนายกไม่นำขึ้นกับบังคมทูลเนี่ยนายกโดนนะครับ157นะถูกไหมครับแต่นี่นายกไม่โดนเพราะอะไรครับเพราะนายกเขากล่าวสูงเขาหารือกฤษฎีกา กฤษฎีกาวินิจฉัยว่ามันไม่ชอบก็ส่งกลับเลยแล้วนายกออกมาพูดว่าคำสั่งไม่สมบูรณ์ คือคำสั่งทางปกครองเมื่อไม่สมบูรณ์เขาก็บอกคุณต้องไปแก้ไขให้มันสมบูรณ์
แต่ท่านรองก็มีคำอ่านหนังสือไปยังท่านนายกในเรื่องของการท้วงติงในเรื่องของการสั่งการเมื่อวันที่ 19
ใช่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 คืออย่างนี้ ผมเล่าให้ฟังว่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวไปประเด็นนายกนะ คือวันนี้ เมื่อรักษาการตายเนี่ยนะฮะ วันนี้หมดอำนาจแล้ว นะหมดอำนาจการรักษาการผบ.แล้ว จากคำพูดของรองวิษณุออกมาพูดชัดเจนแล้ว ผมก็ถือว่าเจ้าตัวรู้แล้วนะรู้แล้วว่าคำสั่งมันไม่ชอบ แต่ยังเพิกเฉยละเลยไปมีเวลาผมอยู่เพราะนั้นอันนี้คือเจตนาพิเศษ วันนี้ 11 โมงเนี่ยผมจะไปยื่นกล่าวหารักษาการผบ.ตร.ต่ายผู้การกองวินัยผู้จัดการสำนักกฎหมายที่ปปช.ดำเนินคดี ฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะ
ย้อนกลับมาที่คำสั่งของ ผลฎีกากฤษฎีกาของท่านอาจารย์วิษณุที่บอกว่าให้สตช.แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงความหมายมันคืออะไรสำหรับตัวท่านมันเป็นคุณกับท่านหรือว่าเป็นโทษกับท่าน
คือคำว่าให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงหมายว่า เราพูดถึงคำสั่งให้ออกเป็นคำสั่งทางปกครองเราต้องเดินตามวิปกครอง คำสั่งทางปกครองคำว่าให้แก้ไขก็คือไปเพิกถอนเสีย ไปเพิกถอนคำสั่งเสีย
เพิกถอนอะไร
เพิกถอนคำสั่งที่ให้ผมออก
ที่ให้
เพราะว่าคำสั่ง
ให้ใครเพิกถอน
ก็ต้องรักษาการผบ.ตร.ต่ายที่เป็นคนออกคำสั่งถูกไหมครับเมื่อคุณออกคำสั่งที่ไม่ชอบคุณออกเองคุณต้องรับผิดชอบในการไปเพิกถอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้เมื่อคุณไม่เพิกถอนคุณหมดอำนาจในการเพิกถอนแล้วผมก็รออยู่ไงความจริงแล้วเรื่องร่าง ฟ้องปปชเนี่ยผมร่างไว้นานแล้วแต่ว่าผมให้เวลา ผมดูอยู่ว่าคุณจะไปแก้ไขหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ณตอนนี้ รองต่ายหมดอำนาจแล้วใครจะเป็นคนเพิกถอนล่ะเพราะในเมื่อรองต่ายก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ก็ ถูกครับเดี๋ยวอย่างนี้ผมก็จะทำหนังสือถึงผบ.ตร.ต่อศักดิ์ในวันนี้เหมือนกัน ว่าให้ท่านเนี่ยดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าผบ.ตร.ต่อศักดิ์ท่านยังประวิงเวลาเพิกเฉยละเลยอีก สัปดาห์หน้าผมก็ต้องฟ้องท่านอีก ถูกไหมครับ
จะฟ้องในฐานะ
ในฐานะท่านเป็นผบ.ตร.ไงเป็นผู้ใช้อำนาจของผบ.ตร.ถูกไหมครับ นะคือเราเอาหลักกฎหมายก่อนนะคือวันนี้เราต้องยืนบนหลักกฎหมายนะที่ผมพูดก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเหมือนที่กูรูท่านหนึ่งนะครับที่ออกมาบอกว่า โอ้ยแบบเนี้ยเอาออกมา 70-80 คนแล้ว ถูกไหมครับทีนี้ท่านพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะเราต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจ เราต้องไปดูว่า 70-80 คนเนี่ยทำมาโดยชอบหรือไม่ถูกไหมครับเพราะวันนี้มันมีพรบตำรวจฉบับไม่งั้นมาตรา 120 วรรค 4จะมีเอาไว้ทำไมล่ะถูกไหมครับไม่งั้นก็ไม่ต้องมีมาตรานี้ วันนี้ออกมาพูดบอกว่า 70-80 คนเนี่ยก็ทำมาแล้ว รู้อยู่แล้วว่าทำผิดและจะทำผิดซ้ำๆต่อไปทำไม ถูกไหมครับนะผมก็ต้องเรียนว่ากูรูท่านเนี้ยนะก็ออกมาบอก รักษาการผบ.บอกผบ.ตร.บอกว่าไม่ต้องไปเชื่อคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา นะผมก็ไม่ได้ไปว่าจะต้องเชื่อนะแต่ต้องเข้าใจว่า คำวินิจฉัยกฤษฎีกาเนี่ยกฤษฎีกาก็คือมือกฎหมายของรัฐบาลถูกไหมครับไม่งั้นเขาจะหารือไปทำไมถูกไหมครับแต่ว่าการที่ท่านออกมาบอกแล้วท่านไปโน้มน้าว ไปชี้นำ ไปบอกให้รักษาการผบ.ตร.หรือผบ.ตร.นะ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ระวังท่านจะเข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดนะครับ นะถ้าผมพิจารณาว่าเข้าข่ายผมก็ต้องดำเนินการ นะครับนะอันนี้ต้องดู
ท่านกำลังบอกว่ากูรูคนดังกล่าวที่ออกมาเสนอแนะในเรื่องของการที่อนุกตร อาจจะมีคำสั่งเป็นคุณกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำให้ท่านเสียผลประโยชน์ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
คือเราไม่มีเราอย่าพูดเรื่องผลประโยชน์เราพูดเรื่องหลักกฎหมายก่อนนะวันนี้เราต้องเอาหลักกฎหมายไม่งั้นความยุติธรรมในองค์กรไม่งั้นต่อไปมันก็จะเละกันหมดถูกไหมครับ วันนี้เราต้องดูว่ากฎหมายออกมายังไงเราต้องเดินตามกฎหมายทีนี้วันนี้เรื่องของผมเนี่ยเอามาวกมาถึงนายกนะ วันนี้นายกก็มีการส่งเรื่องผมเนี่ยเข้าไปที่อนุกตร อนุกตรก็มีความเห็นว่าคำสั่งที่รักษาการต่ายนั้นชอบถูกไหมทีนี้ผมอธิบายให้ฟังว่า อนุกตรเนี่ยนะครับมีอำนาจเนี่ยวินิจฉัยได้อย่างเดียวนะครับว่าผบ.ตร.มีอำนาจหรือไม่ แต่อนุกตรเนี่ยไม่มีอำนาจไปวินิจฉัยเรื่องอุทธรณ์ร้องทุกข์นะครับที่ผมทำเนี่ยคือเรื่องอุทธรณ์ร้องทุกข์นะแล้วอนุกตรเนี่ยไม่มีอำนาจไปวินิจฉัยว่าคำสั่งนั้นเนี่ย ชอบธรรมหรือไม่ใช้ดุลพินิจถูกต้องหรือไม่เยียวยาหรือไม่สิทธิประโยชน์หรือไม่ แล้วประเด็นสำคัญคือ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม นะเขามีอำนาจตรงนี้เพราะเขาใช้ระบบไต่สวน เขาให้รักษาการผบ.ตร.ต่ายชี้แจงให้ผมชี้แจงเอาความเห็นสองคนเข้ามาแต่อนุกตรเนี่ยเขาไม่ได้เรียกผมไปเขาฟังความอยู่ข้างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อนุกตรเนี่ยจะมาชี้เรื่องนี้ไม่ได้ นะครับแต่เพียงแต่บอกว่าผบ.มีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ ถูกวันนี้ผมบอกแล้วไงว่าผบ.มีอำนาจ แต่คุณใช้อำนาจโดยถูกกฎหมายหรือเปล่า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้การจะเอาใครออกเนี่ยทำได้
แต่การที่ท่านบอกว่าอนุไม่มีอำนาจแล้วท่านไปร้องทำไมอ่ะ
ผม
ไปร้องกตรทำไม
อย่างนี้
การที่ท่านบอกว่ากตรไม่มีอำนาจอ่ะ
ผมอธิบายให้ฟัง คืออย่างนี้ถ้าท่านไปอ่านในพรบตำรวจแห่งชาตินะครับการร้องทำได้สองส่วนนะหนึ่งร้องคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมสองร้องต่อนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตรนะเพราะฉะนั้น วันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยความจริงแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านต้องเอาเข้าที่ประชุมกตร นะเพราะว่าเพื่อไม่ให้ใครเสียหน้า ก็ใช้มติกตรเนี่ยแหละนะ ไปสั่งผบ.ตร.ให้เพิกถอนแก้ไขคำสั่งอันนี้ผมทำตามพรบนะ แต่ไม่ใช่ไปเตะเรื่องเข้าอนุกฎหมายทีนี้ผมวกมาที่นายก วันนี้ผมทำหนังสือลงวันที่19ไปถึงนายกเห็นไหมผมทำไปก่อนแล้ว เพื่อจะเป็นการวอร์นิ่งว่านายกเนี่ยสวมหมวก2ใบนะ นายกเนี่ยเป็นประธานกตร1และเป็นนายกรัฐมนตรีคืออะไรครับผู้บังคับบัญชาของผบ.ตร.
เมื่อนายกออกมาพูดแล้วว่าคำสั่งไม่สมบูรณ์ นายกรู้อยู่แล้วว่าผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองคือผบ.ตร.นะปฏิบัติไม่ถูก นายกก็ต้อง สั่งผบ.ตร.ให้เพิกถอนถ้าอะไรครับ ถ้านายกละเลย ไม่ละเลยเพิกเฉยไม่ดำเนินการให้ถูกต้องนายกก็จะโดนอะไร
แล้วแต่ท่านแล้วกัน แล้วแต่ท่าน
ผมก็ต้องดำเนินคดีอีก
แสดงว่าท่านก็จะดำเนินคดีกับนายก
ก็ถ้าท่าน ก็แล้วแต่ก็หมายว่าถ้าท่านทำไม่ถูกต้องนะครับละเลยเพิกเฉยเพราะอย่าลืมว่านายกสวมหมวก2 ใบ
ท่านจะไม่เหลือให้ใครแล้วใช่ไหมในแผ่นดินเนี้ย
ไม่ใช่เอา ไม่โดนแบบผมแล้วไม่รู้ถูกไหมครับผมอธิบายให้ฟังว่า สมัยก่อนผมเป็นผู้การเนี่ย อดีตตำรวจท่านที่ออกมาเป็นกูรูใหญ่ๆเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นผบ.ก็นั่งร้องห่มร้องไห้กับผมเนี่ยนะอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะลูกเมียพี่จะทำยังไงลูกพี่จะอยู่ยังไงผมเป็นผู้การต้องนั่งฟัง ปลอบใจอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะนะวันนั้นในอดีตท่านถูกกระทำ แล้วทำไมท่านจำไม่ได้ นะวันนี้ท่านต้องเอาความยุติธรรมมาคืนองค์กรตำรวจไม่ใช่มาคืนผมนะมาคืนองค์กรตำรวจ เช่นตำรวจ 70-80 คนเนี่ยท่านจะบอกได้ยังไงว่าเอ้ยออกมาแล้ว 70-80 คนถูกไหมครับนะออกเนี่ยก็มีการออกเอาออกก็ได้ไม่ว่าถ้าตำรวจทำผิดวินัยทำผิดอาญาเอาต้องเอาออกถูกไหมครับแต่ว่าการเอาออกเนี่ยมันต้องถูกต้องและชอบธรรม เอาอย่างของผมเหมือนกันนะ ส่งกลับวันเดียว ตั้งกรรมการสอบสวนวันเดียวกันออกวันเดียวกันมันไม่มีที่ไหนหรอก ถึงจะบอกว่าอะไรก็ตามเมื่อรีบๆเนี่ยมันจะผิดเสมอ
และ
มันต้องมีข้อผิด
มติกฤษฎีกา10-0ก็คือว่าคำสั่งมิชอบตามหลักการเนี่ยค่ะ คือทาง ตำแหน่งรองผบตรต้องกลับมาคืนสู่ท่านทันทีไหมหรือว่าต้องรอเข้าประชุมกตรอีกทีนึงก่อน
ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือก็อยู่ที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะครับเพราะว่าคณะกรรมการนี้ก็ถือว่าเป็นศาลปกครองชั้นต้น
แต่กฤษฎีกามันไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายมันจะนำมาพิจารณาได้ไง
แน่นอน มันไม่มีผลทางกฎหมายแต่กฤษฎีกาเนี่ยก็เป็นมือกฎหมายของรัฐบาลเนี่ยศาลยังฟังอ่ะเอางี้ว่า
เอามาเป็นหลัก
แต่ไม่ใช่กฤษฎีกาจะถูกต้องทุกอย่างหรือว่ายังไง
ผมบอกอย่างนั้นผมตอบไม่ได้เพราะอย่าลืมนะว่า องค์คณะกฤษฎีกาท่านไปดูว่ามีใครบ้างมีอดีตประธานศาลฎีกานะอดีตเลขากฤษฎีกา นะปลัดกระทรวงยุติธรรมนะผมขอไม่ก้าวล่วงตรงนั้นแต่เพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยกฤษฎีกา10-0ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด นะครับเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยกฤษฎีกาศาลยังรับฟัง
สุดท้ายจะกลับมากรมตำรวจเมื่อไหร่
นะครับ ไม่รู้ตอบไม่ได้
แล้วอยากกลับไหม
ก็คืออย่างนี้กลับหรือไม่กลับเนี่ยก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะแต่ว่าวันนี้ผมกำลังชี้เห็นว่า คือวันนี้เราต้องยึดหลักกฎหมายถ้าผมยังให้ความยุติธรรมตัวเองไม่ได้ผมจะไม่ให้ความยุติธรรมตำรวจได้ยังไงไปให้ความยุติธรรมประชาชนได้ยังไงนะครับวันนี้หลักกฎหมายก็คือหลักกฎหมายอ่ะมันต้องเดินตามหลักกฎหมายไม่งั้นจะมีพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ไว้ทำไมถูกไหมครับนะ
หลังมติกรรมกฤษฎีกาค่ะ ค่อนข้างชี้ได้ชัดเลยไหมว่าคนที่ลงนามเซ็นเนี่ยทำผิด
คือใครเอางี้ว่าใครเซ็นคนนั้นต้องรับผิดชอบ
บิ๊กโจ๊กจะทำยังไงต่อหน้าจากยื่นปปช
ก็นี่ไปยื่นปปชก็เป็นการกล่าวหาแล้ว
แล้วก็จะทำ อย่างเดียว
นะ ก็ดำเนินคดีอยู่แล้วยื่นปปชมันทำได้สองทาง ไม่ฟ้องศาลก็ต้องยื่นปปช
พี่โจ๊กครับหลายคนมองว่าเป็นคิวของตำรวจนะครับที่ท้ายที่สุดแล้วละครเรื่องนี้จะจบด้วย happy ending พี่โจ๊กมองว่าไงครับที่ใครโดน
ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า ก็นิสัยผมเนี่ยผมก็ต่อสู้ตามกระบวนการและผมก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วสมัยก่อนผมก็เคยฟ้องอดีตนายกอีกท่านอยู่แล้วนะครับคือผม คือต้องเรียนตรงๆว่า ผมยึดหลักความยุติธรรมนะครับนะเมื่อผมถูกอันนี้มันก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งรังแกบัดแข้งบัดขานะครับนะวันนี้ต้องเรียนว่าสังคมก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าทำไมคุณไม่เพิกถอนสักทีล่ะแล้วผมก็เป็นรองผบ.ตร.ลอยไปลอยมาอย่างนี้ถามว่า ประชุมกตร.ผมก็เข้าได้นะแต่ผมประชุมกตร.บ้านไปดูผมก็เข้าได้แต่ผมให้เกียรติแค่นั้นเอง นะครับวันนี้ผมยังมีสถานะเป็นรองผบ.ตร.อยู่นะ ผมก็ประชุมกตร.ผมก็เข้าได้
26นี่จะเข้ากตลเนี่ย
ไม่ครับผมไม่เข้าหรอกผมก็ให้เกียรติไปนะครับแต่ว่ากระบวนการทางกฎหมายผมก็ต่อสู้ไปนะครับนะ
แล้ว
นะครับ
10-0 10-0นี่ส่งสัญญาณทำให้เรารู้สึกอิ่มใจขึ้นไหม
ไม่ผมไม่ได้อิ่มใจอะไรผมก็มองว่าอันนี้มันก็เป็นหลักกฎหมายนะครับคืออย่างนี้ มันมีสองมาตราที่ผมบอกอะนะครับนะ ถ้าเขาแม่นกฎหมายเขาต้องเซ็นให้ผมออกเลยไม่ต้องตั้งกรรมการผมแต่เมื่อเขาตั้งกรรมการเขาต้องเดินตามความเห็นกรรมการ นะครับหลักมีแค่นี้ นะครับหลักไม่มีอย่างอื่น
ดูแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะเละไปกว่านี้ไหมในเมื่อ
เอาแล้วพี่ว่ามันเละปะล่ะ <laughs> นะ
คุณไม่ยอมเลิกลากันเนี่ย
ก็ ผมก็ต้องต่อสู้อะถ้าพี่เป็นพี่ต้องเห็นใจผมถูกไหมครับนะ ไม่งั้นแล้วผมไม่สู้แล้วใครจะมาช่วยผมอ่ะถูกไหมครับวันนี้ แล้ว ผมเป็นนักสู้เนี่ยเมื่อ ผมต่อสู้ได้อย่างนี้ ผมกลับไปเนี่ยผมก็ยังไปดูแลตำรวจไอ้70-80 คนผมจะไปทำเลยว่าไอ้70-80 คนเนี่ยออกถูกต้องหรือไม่ถ้าออกไม่ถูกต้องผมต้องเอาเขากลับแล้วทำให้ถูกต้องถูกไหมครับ แต่ว่าไม่ใช่ไปช่วยเขานะคือหลักการมันต้องยืนอยู่ความยุติธรรมนะความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยหวงแหนทั้งหมดนะครับนะ
โจ๊กครับโจ๊กครับคำถามสุดท้ายครับนายกบอกว่าหวังว่ากลับไปรอบนี้จะปองดองรักกันดีพี่โจ๊กมองตรงนี้ว่าไงบ้างครับ
ก็คืออย่างนี้องค์กรนี้เป็นองค์กรใหญ่จะปองดองไม่ปองดองอยู่ที่นายกรัฐมนตรี นะนายกรัฐมนตรีจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่จะต้องไม่ลอยตัว นะครับนะถ้านายกรัฐมนตรีไม่ตัดสินใจมันก็อยู่ไปอย่างเงี้ย นะครับวันนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้นำนะ
แสดงว่าวันอังคารที่ผ่านมานายกลอยตัวใช่ไหม
ถ้า ก็ไม่รู้แต่ผมบอกว่านายกรัฐมนตรีจะต้องทำหน้าที่ ถ้านายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ท่านไม่ลอยตัวนะครับนะท่านตัดสินใจปัญหามันก็ไม่เกิด นะครับนะวันนี้มันอยู่ที่ผู้นำนะทุกองค์กรเหมือนท่านนักข่าวก็อยู่ที่เจ้าของสำนักท่านนั่นแหละถูกไหมวันนี้กระทรวงตำรวจเราเนี่ยเราไม่ได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนายกรัฐมนตรีก็เหมือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นะมีปัญหาต้องลงมาแก้แต่ต้องไม่ลอยตัวนะครับนะ โอเคนะครับครับครับ